เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ อยู่กับรายการ Heart Funny ที วี นะฮะ ก็เป็น ตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง หกโมงยี่สิบนาทีนะครับ ก็ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนเออนาทีนั่นเองนะ วันนี้ก็จะมา อ่ะ ผมลืมแนะนำตัวไปหรือเปล่า สวัสดีครับผม Heart Funny ที วี นะฮะ ก็เป็น Channel นะ อีก Channel หนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมกันนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนนะครับ ลง mod นะฮะ ที่เป็นสกุลจุด ZIP นะฮะ ที่ยังไม่ได้แตกไฟล์นั่นเองนะฮะ ให้คุณนะครับ โหลดตัวนี้มาด้วยนะครับ อี เอ็กซ์ File Explorer เนี่ย อ่า ก็ให้คุณโหลดมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อไว้ใต้คลิปเนาะ เนี่ยผมสมมตินะครับ mod Minecraft นะ พี ด้วยนะครับ จะลงว่า The Fat นะฮะ ก็ให้คุณนะครับ มาที่ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ให้คุณกดไปที่ไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมานะครับ ก็ของผมจะอยู่ในอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุด ZIP อย่างนี้ ให้คุณกดสามตุ่มตรงนี้ครับ กด เฮ้ย กดสามตุ่มตรงนี้นะครับ แล้วให้คุณกดไปที่แตกไฟล์ ไปที่นะครับ แล้วคุณก็กดตกลงเลย โอเคครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็นสองอันอย่างนี้นะ ไม่ว่าทำอะไรมาแล้วนะครับ คุณจะได้แฟ้มตัวนี้มา ให้คุณลองไปเข้า Block Launcher นะฮะ จะเป็นโปรหรือไม่โปรก็ได้นะครับ ก็แม่ถ้ามีเสียงรบกวนนะฮะ ก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ อยู่ ผมอยู่ในห้องเช่านะฮะ ก็ขอโทษกันด้วยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนนะครับ ก็ถ้าเสียงเบาไปขออภัยนะ เครื่องค้างด้วยตอนนี้ ขออภัยนะครับอ่ะ มาแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ พอดีว่า เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็ให้คุณเข้าไปที่ Block Launcher นะครับ ครับ ขับค้าง อ่ะ มาแล้ว นะครับ ก็ กดไปที่ อย่าเพิ่งเพย์นะฮะ ก็ขอไว้ด้วย ผม ลง mod อะไรอะ mod ตัว M อะ mod Pocket Mega หรือ Major หรือ Messenger อะไรสักอย่างนะ ก็แอมหนึ่งนะครับ อ่ะ มาแล้วนี่หว่า ลืมนะครับ กดอันสุดท้ายเลย นะครับ แป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ เครื่องผมมัน ช้าเนาะ มันไม่ได้ช้า มันเป็นที่ตัว Block Launcher แล้วก็เป็นเครื่องผมด้วยมั้ง มันไม่แรงนะ นั่นไง ชัดเลย โอ้ อืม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  แป๊บนึงครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ค้าง แป๊บหนึ่งนะครับ ขอ แป๊บเดียว สต็อปแป๊บหนึ่ง อ่า มาต่อกันเลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ ก็ผมทำการถอด mod ออกนะครับ ซึ่ง mod ตัวนั้นแม่ง ไม่ใช่ mod ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะ mod Pocket นะครับ ก็มันค้างเนาะ ก็ไปที่รูปประแจนะครับ แล้วกดอันสุดท้าย อ่า กดที่ Creator Pack ก่อนเลย ตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาไอ้ที่คุณแตกไฟล์ดาวน์โหลด อ่า นี้ เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับ เปิด เปิด input หรือ import แล้วก็ว่ากันไป ที่ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ ตัวนี้นะครับ C X J X นะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ครับ แนะนำให้คุณ delete ออก ก่อนนะครับบางคน กดไปที่ หน้าเกมนะครับ กดนี้ครับ หน้าเกม นะแป๊บหนึ่ง อ่ะกดไปที่ตรงนี้แล้วกดตรงนี้ครับ อ่ะกดนี้กดไปกดตรงนี้ กดไฟล์ที่คุณแตกไฟล์ อ่ะมันก็จะได้อย่างนี้ครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะก็ ยังไงครับก็อย่าลืมกดไลค์ นะครับ subscribe และแชร์นะฮะเพื่อให้คุณ ทำเป็นและคนที่ยังไม่รู้ว่าทำเป็นนะครับบางคนที่รู้แล้วก็ขอไปด้วยนะครับคนที่ยังไม่รู้นะสอนคนที่ยังไม่รู้ นะครับสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ